ต่ายสายธารร่ำไห้กราบลาคุณแม่เป็นครั้งสุดท้ายชาติหน้าขอเกิดมาเป็นลูกแม่อีก จากกรณีที่ทางด้านอดีตนางเอกดังต่ายสายธารนิยมการได้ออกมาโพสต์แจ้งข่าวร้ายว่า คุณแม่ป่วยเป็นโรคมะเร็งระยะสุดท้าย ซึ่งเป็นที่ตับและปอดระยะแพร่กระจาย โดยคุณแม่อายุประมาณ แปดสิบ ปีแล้ว โดยสืบเนื่องจากระยะเวลาสองปีหลังคุณแม่เริ่มมีอาการแต่ตนเองก็ไม่ได้กลับไปหาคุณแม่มาประมาณสองปีแล้ว เพิ่งทราบผลเมื่อไม่นานมานี้ ล่าสุดต้องขอแสดงความเสียใจเมื่อทางด้านต่ายสายธาร ได้เดินทางไปเยี่ยมคุณแม่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเจ้าตัวบอกลาคุณแม่ผ่านวิดีโอคอลว่าต่ายถึงแล้วนะแม่ หลังจากนั้นคุณแม่ก็ได้จากไปอย่างสงบโดยที่ยังไม่ทันได้เห็นหน้ากัน และทางเราก็ต้องขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับการจากไปในครั้งนี้ของคุณแม่ต่ายสายธารด้วยนะคะ ล่าสุดทางด้านต่ายสายธารได้ออกมาโพสต์รูปภาพได้นำพวงมาลัยไปกราบลาคุณแม่เป็นครั้งสุดท้ายพร้อมกับข้อความว่า วันนี้แม่รอจนวินาทีสุดท้ายเพื่อให้ต่ายได้กลับมาทำหน้าที่ลูกอย่างสมบูรณ์แบบ กราบขอบพระคุณทุกๆกำลังใจรวมถึงพี่ๆสื่อมวลชนทุกแขนงที่ทำให้สายธารเข้มแข็งขึ้น และที่สำคัญกราบขอบพระคุณทีมแพทย์พยาบาลจากโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่เป็นอย่างสูงด้วยค่ะแฮชแท็ก รู้แล้วว่าความเข้มแข็งอดทนได้มาจากใครแฮชแท็กชาติหน้ามีจริงขอให้ได้เกิดมาเป็นลูกของแม่อีก รักแม่สุดหัวใจลูกต่ายสายธาร